เฮ้ยฝั่งนู้นมันเห็นกันแล้ววะวิ่งหิวขึ้นมาจุ๊ ไม่ได้แอมฉันดอกนี่มาดิครับมาดิครับ จะหนีไปไหนแล้ว ฮานาบิโว้ย
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
กำลังตีเต่าอยู่เลยครับเล็งดีๆก่อน
The glory of the desert lies
อีโดนแต่ว่าไม่กล้าเข้าวะ โอ้โหมาสองมาสองเอาดัด เฮ้ยฮิวเคิร์ดมาวะ เอาฮิวเคิร์ดอยู่ไหนวะ อันนี้ผ่านไปนู่นแล้ววิวิจู ฮานาบิครับผมตอนนี้ไฮเกียกำลังไฟฮานาบิตัวตัวฮะ จะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ยโถ่เอ้ย อ้าว เฮ้ยฮานาบิตายโอ้โดนสะเก็ดปืนนะ โอ้ฮิวเคิร์ด นี่มาดิมาดิ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยจืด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 อืมมันจะเข้าป่าอืมมาดักป่า เลนบนครับผม เอาดัดเอาดัดจะตายแล้ว โอเคเรียบร้อยให้แทงกันป้อมไปก่อน ขอเคลียร์เลนบนก่อนแทง ฮิวเคิร์ดปรากฏตัวฮะ เพื่อนเราตีเต่าแบบนี้ต้องช่วยกันหน่อย เฮ้ยฝั่งนู้นมันเห็นกันแล้ววะวิ่งหิวขึ้นมาจุ๊ ไม่ได้แอมฉันดอกนี่มาดิครับมาดิครับ จะหนีไปไหนแล้ว ฮานาบิโว้ย ฮานาบิ โอ้ยหนีโอ้ยหนีไปได้เฉยเลยฮะ ตรงกลางนี่ใส่กันตลอดเลยวะ ตายไปซะฮิวเคิร์ด double kill สวยสวย ขอป้อมเลนกลางด้วยเลยแล้วกันอุ้ยฮานาบิมาฮานาบิหนี ฮานาบิจะหนีนะอุ้ย โอ้ย ขอป้อมครับผม เอ้า โดนฮาเล่ฮะ เฮ้ย เอาละวะมาดิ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  เออตายไปซะ อุ้ยชิบหายแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้ฮานาบิ ใกล้จะรอดแล้วนะเมื่อกี้แม่งเลย อืมไม่กล้าเข้าฮะขอเอาใกล้ๆนี่ก่อนแล้วกัน ฮานาบิจ้าพี่มาแล้วจ้า เอาดัดไปไหนแล้ว เอาดัดโว้ย ไปไหนแล้ววะ อืมเปิดแก้แค้นรอเลยฮะ อ้าวกูจะออนค่าเฉย ฮานาบิครับฮานาบิ จัดการฮานาบิก่อนตัวปัญหา โอเคเรียบร้อยอุ้ยเกือบตายเกือบตาย เลือดเหลือนิดเดียวครับ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ต้องเคลียร์ให้ได้ อืมโอ้โหเจอแก้แค้นอีกเลือดจะหมดแล้ว โอเค ป้อมแตก เกมนี้จบไวจังวะ
Victory! Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
ไปต่ออีกเกมครับผม โอ้ยให้หลอดมาแต่มาแต่เริ่มเลย มารีเทลด้วยมาดิให้หลอดมาดิมาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยสตันอู้แกแค้นอีกตายแล้วชิบหาย หนีอารีเทลก่อนครับโอ้เลือดก็หมด ได้คิวมาอยู่นะครับ ได้อยู่ เฮ้ยเอาฟ้ามานี่ไม่ได้แอมฉันหรอก โอ้ เข้ามาเลนบนกันเยอะจังวะ มาดิมาดิเนี่ยยิงมาดิ เอาให้ชิบหาย อู้มันมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเข้าฝ่าไปดิ อุ้ยไม่รอดแน่เลยว่ะ โอ้ยวาเลยเชียว เอาเฮ้ยใครฆ่าวะโอ้อีฟเก็บให้วะสวยสวย อุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก แทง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 ยิงแทงไม่เข้าเลยฮะ เอาตีเมตไปดี ยิงไม่เข้าก็ฝากสกิลไว้แล้วกัน เต่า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  เอาเฮ้ยเอาฟ้า เอาฟ้าเข้าหลังว่ะ ตายหาไปซะ อลิฮิลครับผมอลิฮิล มาแย่งบัฟถึงที่เลยเหรอมันจะโหดเกินไปเปล่า อืมลันสล็อตคิวซะงั้น โอ้โหค่าสองด้วย ตีเต่าทำไมมันนานจังวะต้นเกมเนี่ย มาแยะ มาเยี่ยว โอเครอบนี้เราได้เต่าฮะ โอ้แฟนนี่ยังโหดอ่ะ จะตายแล้ว เราเคลียร์ป้อมไหมครับ เออสวย ทำไมไม่กลับบ้านวะซาเวีย เฮ้ยแฟนนี่มาแล้วมาดิมาดิ ขอ buff ครับผมขอ buff แย่ง buff นี่ของถนัดเลย มาแฟนนี่มาแฟนนี่ลอยมาแล้ว โอเคเรียบร้อย อุ้ยแทงมาโอ้ เปิดแก้แค้นโลเลยเลือดไม่มีแล้วฮะ ขอฟาร์มเลือดแป๊บ สับเข้าฝ่าไปดิโอ้โหเจอแก้แค้นอีกเยอะ มาดิ ลอยมาดิลอยมาดิแฟนนี่อุ้ยอุ้ยมาจริงว่ะ จุกจุกจุก โอ้ยอันตีไม่โดนอีก เคลียร์คลิปเคลียร์คลิป สวยสวยสวยเอาดัดโหดวะ โอ้เพิ่งได้คิวสามตัวเองครับ เกมจะจบแล้วเนี่ยยังไปไม่ถึงไหนเลยเอาฟ้า อุ้ยได้คิวแล้วได้คิวแล้ว โอ้โหฟันนี่เข้าฝ่าไปดิ เอาลันสลอดลาด โอ้ยอันตีโดนแต่ไม่กล้าเข้าครับผม ออกมาอีกแล้วเอาป้า เอาอิฟเอาลาดอีก ปล่อยให้อิฟตายดีไหมครับ เอ้าบัฟก็ไม่ได้อีกไอ้ห่าเอ้ย เอออิฟตายไปแล้ว <laughs> โอเคได้คิวแฟนนี่มา ตีป้อมคนเดียวเลยนะไม่มีใครสนใจเราเลย จูครับผมมาดิ อืมเกมจะจบแล้วขอลุย ขอลุย เอาไปได้หมดแล้ววะ ไม่มีใครมาตีป้อมนะครับ เอาสาเวีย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 แทงแทงโอเค double kill ฮะอุ้ยเลือดก็หมด จบสวยจบสวย มาได้ kill ท้ายเกมซะงั้น
Victory! Welcome to Mobile
ดาวมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่เดิมว่ะ แพ้แล้วก็ชนะแพ้แล้วก็ชนะเปลี่ยนกันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เนี่ย
Smash them!
เฮ้ยรอบนี้เจอเมดิชาบางคน นี่ คุณดูไว้วิธีจัดการกับเมดิชานะฮะ อย่าอย่าไปอยู่ห่างๆมันครับอยู่ใกล้ๆกัน เวลามันโยนอะไรมาก็พยายามเข้าไปใกล้ชิดมันนะฮะ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่แบบนี้แล้วมันก็จะถอยไปเอง
First blood.
มาแล้วนี่ยังไม่เข็ดว่ะไม่เข็ดมาดิมาดิไม่เข็ดมาดิมาดิ ไง ง่ายๆครับผม แทงยังไงเหรอเข้าป่าไปซะ โอ้ยแทงไม่ได้คิวครับเมลิชามาดิครับมาดิครับมาดิครับ เอ้ากูไม่ได้คิวสักตัวเลยอะไรวะเนี่ย เล็งให้โดนเมลิซ่าครับ จูบ เอ้าไม่โดนสักคนเลย มาใครจะจัดการอุ๊ยเกือบไปแล้วอะอลูกาดเกือบโดนอันติ โอ้เพิ่งได้มาคิวเดียวเอง มาสองตัวเลยเหรอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจังหวะนี้เมลิซ่ามาดิ พยายามเข้าไปใกล้ๆมันฮะ เรียบร้อยตายไปเลย เมลิซ่านี่เป็นตัวที่รับมือยากสำหรับหลายๆคนนะฮะแต่สำหรับผมนี่คือไม่เลยนะฮะ สำหรับผมนี่คือไม่เลยนี่ ไงแล้ว โอ้โหโอ้โหเกือบ ยิงสวนไปดิ อยู่ไหนวะไม่โดนวะ เมลิซ่ามาแล้วยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด ยังไม่เข็ด ยังไม่เข็ด ตายไปซะ ยิงไกลแล้วฮะรอบนี้ โดนมาแล้ว มาดิเมลิซ่าโอ้โหเข้าป้อมกันหมดเลย มันจะตายกันหลายตัวแล้วนะ ได้ป้อมไม่ได้คิวเลยฮะ เคลียร์เลนเคลียร์ป้อมเอาป้อมก่อน นี่มาอีกแล้ว จัดการเมลิซ่าครับผมเอาอีกสักดอก เอาอีก อีกสักดอกจุ๊บ อุ้ยเรียบร้อยอู้เกือบโดนฟังโก้ดึงครับ เอาตายแล้วกูชิบหาย ตีหลอดเลยด้วยกันครับจะได้จบไวๆ จุ๊บ อ้าวเมลิซ่าเข้ามาซะด้วย จัดการครับผมเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เอ้ยนี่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  พอไอหมอนี่ผมถึงตายเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ เคลียร์เลนเรียบร้อยนี่เอาเพื่อนคิวไปซะแล้ว รีบลุยรีบจบครับผมมาเลยครับไม่ต้องกลัวแล้วจังหวะนี้ ฟังโก้อุ้ยไม่ได้คิวฮะ โอเคเรียบร้อยได้คิวมา ตีป้อมให้แตกครับผม อ้าวอ้าวเฮ้ยคีบไม่มา จัดการป้อมเลยครับ โอ้ฆ่าเมลิซ่าส่งท้ายด้วยตายห่าคาป้อมเลย Victory โอ้ยคุณเอ้ยสามสิบสองดาวอยู่ทั้งวันทั้งคืนฮะ เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะอยู่เนี่ย ไม่ได้ เอ็ม วี พี ซะด้วย เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจากลาคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจสำหรับแรงกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดคอมเมนต์พูดคุยต่างๆนะมีประโยชน์มากมายสำหรับคนในช่องเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามกัน ตลอดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผม เอาละครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ